โอ้ โห หุบเขาเนี่ย หุบเขาเนี่ย
อากาศมันร้อนเนาะ สาวตุ้มก็ร้อนก็เลยนั่งกินไอติมพี่น้องเอ้ย
เขาสิว่านั่งก็นั่งท่า งามๆ เนี่ย
นั่งสงะนี่ล่ะ มันท่าขายสาวตุ้มนี่ล่ะพี่น้อง บ่เห็นดอกอีปี้น่ะ ปูก็บ่มีอีหนีบอีปี้ อีปี้ อีปี้เจ็บหลาย ปูหนีบอีปี้ กินกะแหล่มก็มันสิละลาย
บ่ได้จ่ายเงินมันมาเย็น
บ่ล่ะ
กูละว่ามันถามมันซื้อมื้อใหม่มื้อใดมันถามอย่างมาเอาของเราเสือมื้อเสือบ่
คือบ่ คือแม่ใหญ่บ่ ใส่แสกกะแลงได้พี่น้อง สายเดี่ยวรุ่น 70 ขึ้นหลังเอ้ย เตอเติน กินกะแหล่มพี่น้อง ใส่ในบักถั่ว ใส่ในถั่วดิน
โอ้ เงี้ยครับว่า
กะแหล่มใส่บักมี่ แซ่บแซ่บ โปรดกรุณาไปติดต่อ มาอุดหนุนเราโดดเด้อ เราเฮ็ดแซ่บคัก หอมกะทิห้วยๆ มา สร้างเป็นว่า อากาศมันร้อนเนาะ แดดกะแดดว่าหั่น อุ้ย หอมบักมี่ก็หอม หอม หอมกะทิก็หอม เกลี้ยงอะแซ่บ
แซ่บ มันหวานมาก มันกินมันหวานมันดี
สั่งถือกล้องคักของหวานว่ะ
คุณพี่บอกว่า
โอ้ย อะไรอีกดิ
กิน
แซ่บหลาย ขอบคุณที่เขามานั่งเบิ่งสาวตุ้มกินไอติมพี่น้อง กินแล้วก็เหยียดแข้งเหยียดขาต่อ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาว่าซั่น เพิ่นสิงหลานเพิ่นเนาะ เพิ่นอุ้มขึ้น ลงไปหาสองขาอ่อนตอน เคยเห็นอยู่บ่ สาวตุ้มนี่บ่อ่อนตอนแล้ว ลงไปหาสองขาอ่อนตอน แซ่บไอติมเบิดแล้ว เกลี้ยงไอแซดพี่น้อง คันเข้าปากเขาได้สิเลียฮอดโจกอยู่เด้ ไป พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้ว
เอาเท่านี้ บอก
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ